ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมเป็น สว่าน ไขควงกระแทกนะครับผมนะครับ รุ่นนะครับ GSB 18V-50 นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Bosch นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดไง ตัวนี้ที่ผมสั่งเนี่ยจะเป็นตัวเปล่านะครับ ก็คือเป็นโซโลนะครับผมไม่มีแบตนะครับผมครับยังไงผมก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มแกะกันดูเลยดีกว่านะครับ อันนี้นะครับผม ผมซื้อมาจากร้าน ว่านทองพะเยานะครับว่านทองพะเยานะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แกะไม่ออก กึ๊บ ห่อมาเหมือนเดิมครับ ห่อมาดีเหมือนเดิมนะครับผมเป็นร้านค้าที่ห่อแบบห่อของได้สุดยอดมากครับร้านนี้นะครับแล้วก็ ในกล่องก็แถมเสื้อ Bosch มาให้1ตัวนะครับนะครับ อันนี้แถมมาให้เองนะผมไม่รู้ว่ามีมาให้ด้วยนะครับผมนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ นี่ ในกล่องนะครับ แล้วก็ข้างในก็มีรองฟองน้ำให้อีก2ชั้นนะครับ แล้วก็มีห่อบับเบิ้ลมาเต็มแน่นกล่องเลยนะครับผม นะครับ อันนี้แถมมาให้นะ ไม่มีนะครับ ในชุดมันไม่มีนะ อันนี้ ที่ร้านแถมมาให้นะครับ เป็นหัวไขควง2ดอกนะครับ2อันเนาะนี่ครับ เป็นดอกไขควง Impact 2อันของ Bosch นะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ แจ่มมากเลยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองแกะดูข้างในนะครับ กล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นตัวกล่องนะ จะเห็นได้ว่าตัวกล่องเนี่ยมันจะทำตัวแบตลางๆไว้ก็คือว่าไม่มีแบตนะครับเหมือนเป็นตัวเปล่าเนาะเนี่ยครับ แล้วก็มีใบรับประกันให้ข้างหลังแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เราไปลงทะเบียนผ่านแอปได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้สิทธิพิเศษเยอะแยะเลยนะอย่างผมเนี่ยมี Bosch หลายเครื่องผมก็ได้ทั้งส่วนลด ได้เสื้อได้โหเยอะครับนะครับ ไปลงทะเบียนครับ เดี๋ยวเวลาเขามีกิจกรรมอะไรเนี่ยเขาก็จะ มีข้อความเข้ามาในแอปของเรานะครับ ถ้าเราลงทะเบียนไว้ แล้วก็รับประกันเพิ่มอีก6เดือนด้วยนะครับ เป็น 18 เดือนเลยนะครับผมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น professional เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะข้างในดูนะครับ โอเค ปึ๊บ ครับภายในกล่องนะครับก็จะมี ตัวสว่านให้1ตัวนะครับผมนะครับแล้วก็มีพลาสติกห่อมาให้นะครับผมนะครับพร้อมกับ คู่มือนะครับอันนี้เป็นคู่มือเนาะ GSR กับ GSB นะครับผมนะครับ ใช้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็มีอันนี้จะเป็นหูเกี่ยวข้างๆครับแบบนี้นะครับหูเกี่ยวแบบนี้อันนี้ของผมมีเป็นรุ่นGS อะไร GSR นะครับของผมเนี่ยตัวนี้เป็น GSR จะไม่มีกระแทกนะครับผมนะครับผมมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็จะใส่แบบนี้นะครับเนี่ยเป็นตัวของแบบนี้นะครับส่วน GSB เนี่ยตัวที่ผมสั่งมาตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ GSB เนี่ยมันจะมีหัวกระแทกครับเนี่ยมันจะมีหัวกระแทกเอาไว้เจาะปูนได้นะครับเนี่ยแล้วก็เปรียบปรับได้นะครับ มันจะมีลูกศรบอกอันนี้ค้อนก็คือเป็นตอกนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นสว่านนะครับนี่แล้วก็เป็นไขควงนะครับก็สามารถใช้ได้3ฟังก์ชันนะครับผมนะครับส่วนตรงนี้ก็คงเหมือนกับ GSR นะครับผมนะครับตัวนี้จะเหมือนกับ GSR ไว้ปรับ torque นะครับ แล้วก็มี speed ให้2 speed นะครับ หัวอะไรก็เหมือนกันนะครับผมนะครับแล้วก็ภายในกล่องเนี่ยเขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับถาด L นะครับ ถาด L อันเนี้ย มันจะเอาไว้ใส่กับกล่องของGSR ได้นะครับที่มีชุดในชุดที่ของเป็น GSR มันจะมีแบตเตอรี่ใช่ไหมฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับกับตรงนี้ที่เป็นสว่านเนี่ยเราสามารถเอาถาดแบตออก ถาดที่ใส่ตัวที่ใช้กับแบตออกนะครับแล้วก็ในกล่องเนี่ยเราก็กลับหัวอย่างนี้มันก็จะใส่ได้2เครื่องนะครับภายในกล่องหนึ่งนะครับใช้กับกล่อง L box ได้เลยนะครับผมก็โอเคนะครับไปซื้อก็ต้อง 400-500 นะตัวเนี้ย นะครับ มาพร้อมกับถาด L box เลยนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตา คร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะเนี่ยครับ ก็คล้ายๆกับ GSR เลยนะครับเหมือนกันเลยอะนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูก่อนอันนี้จะเป็น GSR ตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยจะเป็น GSR ที่ผมใช้อยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยมันจะไม่มีกระแทกมันจะเป็นแต่รูปสว่านอย่างเดียวนะครับอันนี้เป็น GSB GSB เนี่ยจะกระแทกได้ด้วยนะครับใช้ได้3ฟังก์ชันนะครับแต่ทุกอย่างอะไรนอกจากตัวหัวเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนที่อยากได้รุ่นนี้แต่ไม่มีแบตแต่ว่าไม่รู้ข้างในกล่องเป็นยังไงหรือว่าแพ็กเกจเป็นยังไงดูในคลิปนี้นะครับก็น่าจะเห็นได้ชัดอยู่นะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับใช้งานเหมือนกันครับเวลากดสวิตช์ก็คือกดเบาก็เบากดแรงก็แรงนะครับ หัวก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ เนี่ยครับปรับ torque ได้อันนี้ปรับไขควงถ้าเรากด torque เนี่ยเบอร์หนึ่งมันก็จะเวลามันสุดมันก็จะตีแตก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 นะครับ เนี่ย ครับมันตีแล้ว นะครับก็โอเคนะครับ มีไฟด้วยนะครับ แล้วก็ปรับซ้ายขวาได้ นะครับปรับ speed ได้ นะครับเนี่ยอย่างนี้ นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับผมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ สว่าน GSB 18V-50 นะครับตัวนี้นะครับก็ตัวงานก็ดีอยู่แล้วครับ Bosch นะครับผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังจะ หาสว่านรุ่นนี้ที่เป็นตัวเปล่าไม่มีแบตอยู่นะครับหรือว่าโซโลนั่นเองนะครับผมนะครับรุ่นนี้ก็ลองดูคลิปผมคร่าวๆได้นะครับเนี่ย นะครับ โอเคเลยนะครับเนื้องานดีอยู่แล้วนะครับก็ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ